มาดูเซียนใหญ่ครับผม ไหนเอาออกมา อันเสร็จแล้ว ท่านนี่กับพ่นสีให้เพิ่นอยู่เด้ อันนี้ของน้าออ น้าออ น้าออ เนี่ยช่างกำลังทำให้ครับผม น้าออ สนใจติดต่อได้ครับผม ราคามิตรภาพ
แค่เลท
เดี๋ยวผมเป็นให้เพิ่นเลยหรอก ไม่ยาก
เป็นเลท เป็นเลท
สวยๆ ครับผม เป็นเนี้ยเด้ ใบนี้ ใบเนี้ย ลำพูนครับผม น่าจะเป็นลำพูนแหละครับ อาจารย์ที่ลำพูนรอรับได้เลยครับผม วันจันทร์ครับผม เดี๋ยวผมส่งให้ มานี่ครับผม